อ๋อมีมีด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 ละ หาเรื่องชกต่อยคนละละเดี๋ยวมาดิใครเจ๋งๆก็มาเหอะ เว้นปืนนะมีปืนไม่เอากลัว อ๋อเข้ามาในนี้อีกแล้ว คืออะไรอะ เดินแบบ slow slow ละ ปรับภาพสวยๆทีดิ โอ้ย สุดยอด สุดยอดสุดยอดสุดยอดภาพสวยภาพสวย เทภาพเลย เอ แล้วก็ได้มีดมาแล้วนะอันหนึ่ง เออไปหาช่วงคนดีกว่า อ๋อต้องหาแก๊งอะไรอย่างงี้ป่ะ แบบว่านักเลงไม่มีแก๊งก็ไม่เท่เลยดิ กูไม่มีแก๊งไงเฮ้ ไม่มีคน hotel motel โอเค เดี๋ยว ไม่มีของ drop อีก drop น้อย drop น้อย drop แหน่ drop แหน่ เป็นตาแสบแถววะ มีของ drop ไหม ไม่มีเลย แล้วก็มีคนบวกเท่าไหร่ด้วยทำไมเขากักตัวอ่ะ กักตัวโควิดกันหรอ ใจเย็นดิ ก็อยากเจอแบบนะแบบพวกเจ๋งๆอะไรเงี้ยเออ แต่ไม่มี กูจะไปแทงคนตัดสินใจแล้ว อยู่ไหน โผล่มาจ้าเบบี กลางคืนแล้วกลางคืนแล้ว นี่ไง จำได้เลย มีคนมีคน มันจะไม่อยู่ดีนะ ที่แม่งแทงกูไปตอนแรกไง แล้วขึ้นทางไหนอะ อ๋อนี่นี่ทางขึ้นทางขึ้น ขึ้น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  มานี่กูมีมีดนะ อ๋อ มันไม่ให้เราเข้าใกล้วะเพราะอะไร มีเหตุผลไหมเนี่ย เฮ้ยมีลิฟต์ปะ เฮ้ย ชิตกใจ อ๋อ ระบบ security แสดงว่านี้น่าจะมีอะไรสักอย่างแน่เลย ย่อไปดิเห็นปะ เอ๊ะหลบจ้าไม่มีไม่มีไม่มี เอ้ยขอโทษครับพี่ โอ้ยยิงกูทีละห้าเลยเหรอ เดี๋ยวนะตั้งสติก่อนพอเราจะกระโดดขึ้นตรงนี้ แล้วจิ๊บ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 ไม่รู้จะทำได้ป่ะลองก่อน เอาไปสัตว์เอาไปสัตว์ กูขอโทษกูไปก็ได้ เหี้ย มีปืนนะกูแทงแม่งอะ กูยิงไม่ใช่กูแทง you know ภาษาไทย เฮ้ยมีคนมีคน นี่ดิคดีเจ๋งกูอะ มาเหอะ ยังไม่มีคนมีคนโผล่อยู่ข้างบนหรือเปล่า เฮ้ย เซฟ เปิดได้ปะ เอ้าไม่ไม่มีให้กูกดอะไรเลย ดอกของข้างๆหน่อยเฮ้ยนี่ของ เจ๋งเจ๋งอย่าติดอย่างนี้สิไม่เอานะโรบุก กดละ เฮ้ยเอ้ยได้ปืนกูได้ปืนแหละใครเฉยๆนี่ก็มาเหอะแล้วเขาหมดอ่ะ เดี๋ยวเอาแก้แค้นนั่นก่อน อุ้ย ชื่อยังดีด เข้ามา วิ่งไปไหน สูงไม่ได้ด้วย อ๋อ เราก็ไม่รู้พื้นที่แผนที่เว้ย ยังไง ไอ้เหี้ย เฮ้ยมันเปิดแล้ว เอาขึ้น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 ดิครับพี่ โอเคเจ๋ง มีคนลงมา ไอ้ มึงอะมึงอะมานี่ มึงอะมานี่ มึงอะมานี่ คืออะไรอะ อ๋อ เอ้ยยิงกูทำเหี้ยอะไรอะ อย่านะ เอ้ย What's up bro? What's up? Hey, wait, can you speak Thai? Okay, okay, sorry, sorry. อ่า ทำไงต่ออ่ะเออเออ go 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 โอเคโอเค โอเคโอเคอ๋ออ๋อ เฮ้ยเราจะพาไปไหนอะ เลยก็พูดอังกฤษไม่เป็นด้วยนะ <laughs> Hello bro อะไร Entering some that zone คืออย่างอะ ตามตามพี่ตามพี่สุดหล่อคนนี้ไปดีกว่า เอ้า จม เชี่ยแล้ว เอาแล้วขึ้นไงอะ กดชิปขึ้นปะ กูตายได้นะ มึงก็ลอยตัวขึ้นสิ ลอยไงอะ กูตาย นั่นไง เกมดี โอ้ยตายเพราะตกน้ำ Combat Zone เยี่ยมเอาไหมเอาไหม ต้องไปหาฟาร์มของใหม่ก่อน โอเค เราพอรู้แล้วตอนนี้เรามีความรู้แล้ว เออ อย่างนี้ก็มีของนี่อย่างนี้แต่ก็ต้องจำทางหน่อย คืออะไรอะเปิดไม่ได้แล้ว น่าจะต้องมีอะไรสักอย่างมาเปิด น่าจะเป็น password โอ้ยทางอันนี้แล้วไม่เอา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 หนีหนีหนีจำทางไม่ได้ตาย โอ้ยมันค่อนข้างมืดแล้วผมก็มองอะไรไม่ค่อยเห็นเลย go go I like you 我是เชียว ตึกตึกตึกไปคือโอ้ขาหักขาหักพี่ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็นนะครับ โอเค ขึ้นไปได้ละ อ๋อขึ้นได้อีก ขึ้นขึ้น เที่ยวพานีโอเคเอ้ย no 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 ไม่เอาอย่างนี้ไม่เอานั่งอย่างนี้ไม่เอาอย่างนี้ ขึ้นไปขึ้นไปโอเค โอเค ตกใจหมด นึกว่าแม่งจะยิงเรา บาสเกตบอล มีอะไรดอกปะไม่มี ปกติมันของพวกอย่างนี้มันจะมีที่ดอกของ เฮ้ยตามตาม Hey hey bro hey bro hey bro Hey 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 hi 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 I'm new player Hi okay okay Where you go where you go Okay I follow you ว้าว คืออะไร ไม่มีตังค์ I'm not money I'm no money พูดผิดพูดผิด speak ผิด โอ้ย so bad money อะไรอ๋อเขาจะซื้ออาวุธมามายิงกันเหรอ ขโมยได้ปะกูจี้มึงได้ปะเปิดตัวดิมึงอะเอาให้เปิดไม่ได้อีก โอ้แย่แย่แย่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอ้ยหยิบขโมยไปได้นะ โอเค เฮ้ยโอ้มีคนตายมีคนตาย
Hey, yo, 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 chill, chill, chill. Sorry.
Why you hello hello
I don't look you. So, no, no, no.
กูจะกระทืบมึง เอ้ย no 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 เดี๋ยวกูต่อยแม่งไอ้สัตว์โอ้
Oh my
<laughs> ได้ไอ้เหี้ยแก่อ่าได้ คนเมืองเถื่อนจัดเถื่อนเถื่อนเถื่อนจริงตายแม่งสามสี่เที่ยวอะโอ้โหเจ๋งเจ๋ง เมื่อกี้ได้เพจมาละเสียดายตายก่อน โต๊ะอีก เอาไหมเอาไหม โอ้ speed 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 ไอ้เจ้าเจ้าเจ้า หาต่อยแม่งว่ะ ต่อยแม่งจริงนะแต่ไม่มีปืนอ่ะเมื่อกี้มันยิงแค่ไม่กี่นัดตาละ หรือมันยิงโดนหัววะมันเกี่ยววะ เฮ้ยล็อกประตูอยู่ โอเค ต่อยแม่งเลยเปิดประตูไม่ได้ ว่า เฮ้ยของของ ของของขโมยขโมย ของทับของทับฟรี เฮ้ยได้อะไร ว้าวได้ปืนอีกแล้วเจ๋งมากเลย เฮ้ย กูที่กูอย่างนี้ซูมไม่ได้อย่างนี้กูซูมได้ เดี๋ยวเราได้ฆ่าคนละ ไปเก็บของเก็บของกัน ต้องเริ่มจากกับเก็บของ โอเคเฮ้ยโอ้ยได้อาวุธใหม่อาวุธใหม่ เจ๋ง แต่แต่มันขึ้นยังไง แต่มันขึ้นยังไง อืมไม่ขึ้นก็ได้ งี้ซูมไหมเนี่ย สมจริง เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย เฮ้ยมีคน มึงไงสัตว์มึงไง ถอยดิ อย่าอย่าพี่พี่ชาย พี่ชายสุดหล่อ โอ้ยยังกูนึกว่ามันจะมีกู กูยิงเขาไม่โดนแต่กูตาย เอาแหละสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ไว้ก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป